สวัสดีพี่น้องนะคะทริปนี้ก็ได้เนาะแม่บ้านคือเก่าคือเดิมเหมือนเดิมทุกประการนะคะ นึ่งข้าวละเด้พี่น้องจากข้างหม้อข้าวเป่าไฟแล้ว นะคะ ขึ้นอายแล้วเด้อุ่นข้าวเย็นเนาะจ้า ที่นี่ก็สิไปล้างถ้วยล้างชามเข้าโหมดแม่บ้าน มาอัปเดตนะคะพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดห้องครัวนะคะ ทุกคน อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ติดไฟติดอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าพื้นบ่ทันได้ทำความสะอาดนะคะ ทุกคนพื้นยังรกอยู่บ่ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง นะคะ เพราะมันรกแฮง ทีนี้เราก็จะไป นะคะ อ่า ไป ล้างถ้วยล้างชามนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้วยล้างชาม เร็วๆลูกเร็ว แล้วคนเก่งเนี่ย คนเก่งเร็วๆอย่าเสียงดังลูก นะคะ นี่ก็มาล้างถ้วยล้างชามเข้าโหมดแม่บ้านเหมือนเดิม ทีนี้นะคะทุกคนค่ะ ก่อนสี่เข้าโหมดแม่บ้านสาวเดือนขออนุญาตนะคะ อ่ะล้างใบแอปเปิล ใบแอปเปิลไว้ถ้ากินก่อนเนาะพี่น้องนะคะ เติมพลังก่อนเราสิล้างถ้วยล้างชามกับน้ำส้มคั้นนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำส้มคั้น รสชาติดีแฮงเค็มหน่อยๆ หวานเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน รสชาติดีแฮง กินพอง่วงๆนะคะ คนค่ะ นะทีนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการแช่ กระเพาะนะคะ กระเพาะหมู ทุกคน สาวเดือนก็จะล้างอันล้างอันนี้ไว้ก่อน ล้างหม้อหุงข้าวแช่กระเพาะหมูไว้นะคะ ข้าวเหนียวเขาติดนิดนึงนะคะ ทุกคน ก็สีแช่ไว้ให้มันนั่นอ่อนให้มันนิ่มแล้วก็จะไปต้มเนาะจ้ะเนาะ ต้มกระเพาะหมูนะคะ กิน อ่า เราจะไปเฮ็ดอย่างได้เบิดนะกระเพาะหมูไปยำไปลวกจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ แช่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนะคะสาวเดือนก็จะมาวางข้างล่างเลยนะคะ วางไว้ข้างล่างพื้น วางไว้ข้างล่าง ว่าว่าลาวกับว่าบอนี่เด้อพี่น้อง วางไว้ข้างล่างเออ วางไว้ข้างล่าง อุ้ยยุงบ่หรือยัง บ่แม่น วางไว้ข้างล่าง พื้น ออกกาวผสมย่อ อันนี้แม่อันต้มน้ำฮ้อนไว้ให้แล้วมาเฮ็ดเอาแม่ เด้น้ำฮ้อนแม่ต้มแล้วแล้วเอาโจ๊กมาละลายใส่ถ้วยกินเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้ว ล้างแก้วก่อนเนาะจ้ะ ต้มน้ำฮ้อนไว้ให้หนูน้อยกินกับอัน โจ๊กให้เพิ่นละลายโจ๊ก ซื้อโจ๊กมาใส่น้ำอุ่นเนาะจ้ะเนาะ ต้มเรียบร้อยแล้วน้ำอุ่นน้ำหยางเอิ้นขึ้นมาแล้ว หมดในบ้านยามสายๆ ข้างหม้อข้าวไว้อุ่นข้าวเย็นแล้วจ้ะ ขึ้นอายแล้ว เรียบร้อยนะคะ อ่ะคั่วเฮาเรียบร้อยเลย ล้างมากันแอปเปิลก่อนพี่น้อง แอปเปิลแช่ไว้ในตู้ เย็นเย็นพี่น้องกรอบดีได้แอปเปิล เปลือกมันก็จะกินคาบเปลือกนี่แหละแต่ว่าหัวมันนี่ต้องตัดออก นะแข็งโพด <laughs> แข็งโพดพี่น้อง นี่กับอันก้นเพื่อนนี่ บางคนก็สิปอกเปลือกแหละเนาะสาวเดือนก็สิปอกซะทีแรกว่าสิบ่ปอก ปอกเปลือกออกก็แซ่บคือกันนะแต่ว่าเพิ่นว่าไม่ปอกเปลือกก็เป็นวิตามินได้ว่าซั่นว่าเปลือกมันนะ อ่าเปลือกก็เป็นวิตามินดีๆเลยพี่น้องเพิ่นว่า ว่าสาวเดือนสิปอก ปอก หวานเด้นี่ เป็นคือจังหน่วยบ่แดงบ่หยังแต่ว่า หวานเปรี้ยวนิดนึง นะเปรี้ยวนิดนึงทุกคน อ่าแต่ว่าหวานกรอบ ออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เรียบร้อย นะคะเปลือกมันก็จะใส่ขยะเลย ใส่ขยะเลย เสียดายคน เสียดายชิมมันก่อน อืม กรอบดี หม้อข้าวใกล้สิสุกแล้วล่ะเนาะ อืม ไฟเปิดบ่ได้ดวง อืมบ่ มืดจักหน่อย เป็นมืดๆจักหน่อยเนาะจ้ะ แดดแดดมันเลยจ้ะ สาวเดือน ตากผ้าเรียบร้อยพ่อใหญ่เราปั่นเมื่อวาน ยามแลง ปั่นไว้เมื่อวานบ่ได้ตาก ตากยามมื้อเช้า อืม ไปก่อนพี่น้อง